ครับเรามาดูการเรียงขวยของ หกสิบสี่ ขวยนะครับตั้งดูจากด้านบนนะครับจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศามาถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเป็นโซนเคียงนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาถึง เก้าสิบ องศาเป็นโซนตุ๋ย เก้าสิบ องศาถึง สี่สิบห้า องศาเป็นโซนลี สี่สิบห้า องศาถึง ศูนย์ องศาเป็นโซนจิ้งครับแล้วก็ไปดูข้างบนอีกทีนึงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถึง สองร้อยยี่สิบห้า องศาเป็นสูง สองร้อยยี่สิบห้า ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เป็นค่ำนะครับแล้วก็ สองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามร้อยสิบห้า เป็นกึ่งนะครับแล้วก็ สามร้อยสิบห้า ถึง ศูนย์ องศาเป็นคุงนะครับอันนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก องศานะครับหลัง ยี่สิบหก องศาอยู่โซนจิ้งนะครับอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง สี่สิบห้า องศาครับ แล้วก็เกิดปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับปีแกสุกนะครับ พลังเก้ายุคเก้านะครับแล้วก็ หลังอีกยี่สิบหกองศานะครับยิมจื้อนะครับเป็นโซนจิ้งนะครับ อ่า เห็นไหมฮะเคียงนับกะนะครับไล่จนไปถึงจิ้งนับแกเลยนะครับเรียกว่าส่งเสริมเจ้าบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเลยนะครับ ปีแกสุกหลังอิงจิ้งจิ้งนับแกนะครับเสริมเจ้าบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย